เราจะเจอกันหลังจากที่ออกอากาศไปแล้วนะครับเอาละครับในเบรกแรกนะครับเราจะไปตามเรื่องของกลุ่มคนพิการกันนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่กลับมาจากพาราลิมปิกนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น ปรากฏว่าเรื่องราวของพวกเขานะครับก็ถูกพูดถึงในสังคมมากขึ้นนะครับวันนี้เราจะไปคุยกับเลขา ของทางด้านสมาคมกีฬาคนพิการนะครับคุณไมตรีนะครับภายหลังที่กลับจากญี่ปุ่นครับ
เป็นครั้งแรกนะครับที่กีฬาคนพิการได้ท่านนายกคุณชูเกียรติสิงห์สูง ซึ่งเป็นคนพิการ ในสมัยแรกผมเป็นรองเลขาธิการนะครับ และก็เมื่อ2 ปีที่แล้วมีการเลือกตั้งใหม่อีกทีหนึ่งคุณชูเกียรติก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ขยับมาเป็นเลขาธิการของสมาคมนะครับ ก็ดูเป็นพ่อบ้านนะครับ ดูเกือบทุกเรื่องของสมาคมครับ
ล่าสุดที่เป็นข่าวก็เพิ่งกลับมาจาก ญี่ปุ่น
ครับ
เป็นไงบ้าง
ผมคิดว่าทั้งสื่อโซเชียลเองแล้วก็ภาคสังคมนะครับ หลังจากที่เรากลับมาตื่นตัว
ใช่
นะครับและรับรู้เรื่องของกีฬาคนพิการ
ใช่
มากกว่าปกติ นะครับ ที่หลายคนนึกไม่ออกครับ คนพิการจะแข่งรถวีลแชร์ racing ยังไง เอารถโรงพยาบาลมาปั่นแข่งกันหรือเปล่านะครับ
ความเข้าใจของคนปกติยังไม่เข้าใจนะ
แต่ นะครับ แต่พอเขาเห็น ในสถานการณ์การแข่งขันจริงเห็นทุกอย่างเนี่ยเขาเปลี่ยนมุมมอง
ถูก
เขาเปลี่ยนมุมมองว่าเฮ้ยมันเป็นการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศนะมันไม่ใช่เป็นการเอาคนพิการมาทำกิจกรรมแล้วต้องเตรียมตัวยังไงต้องมีวิธีการทำให้เขาเห็นในเรื่องของความสามารถคนพิการมากกว่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงคนพิการภาพแรกต้องนึกถึงว่าต้องให้อ่ะแล้วต้องสงสารต้องเวทนาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมว่า ครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองทัศนคติของสังคมต่อคนพิการ
ครับ
ในทางทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน นะครับสำหรับการไปแข่งครั้งนี้นะครับ เราฝึกซ้อมมา 4 ปีกว่านะครับเพราะมีการเลื่อนไป 1 ปี และที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย สนับสนุนลูกยางมอนโด 40 กว่าล้านครับ
ที่
ที่โคราชเป็นลูกยางที่ระดับมาตรฐานเดียวกับที่เราไปแข่งพาราลิมปิก
โคราชอ่ะ
เด็กของเราซ้อมลูกยางนี้มา 2 ปีกว่าแล้ว
นั่นคือสนามจริงแหละ
ใช่
คือสนามจริง
ผมก็ไม่แปลกใจว่า wheelchair racing จะประสบความสำเร็จ บางคนไม่ได้เหรียญแต่สถิติดีขึ้น personal best ทุกคนเลย นะครับ อันนี้
ไอ้นี่คือชัดเจนในการที่เราซ้อมสนามจริง
ผม หนึ่งเรามีระยะเวลาซ้อมที่ยาวนานสองซ้อมสนามที่ได้มาตรฐาน
สนามเทียบเท่าเลยเทียบเท่าของที่แข่งขัน
เทียบเท่าสนามระดับการแข่งขันครับผม
นอกจากนั้นที่เราได้เหรียญแรกของประเทศคือเหรียญทองแดงของเจ๊แวว
สำหรับสายสุนีนะครับก็ เธอก็ตั้งความหวังไว้สูงพอสมควรนะครับ
เวลาไปนี่ยังไงสายสุนีติดโผใช่ไหม
ติดโผ
ติดโผ
นะครับก็อาจจะเจอคู่แข่งจีนนะครับที่เขาก็พัฒนาขึ้นอย่างดีเหมือนกันแต่ถามว่าแววทำเต็มที่ไหม วันที่นั้นผมก็ไปที่สนามนะครับแล้วก็พูดคุยก็ค่อนข้างที่จะเครียด มากไปนิดนึง
ที่ได้คุยต่อสายกับคุณไมตรีนะครับข้าม ประเทศมาเลยก็คืออะไรเทควันโด
เทควันโด
คนไทยรอฟังอยู่นะวันนั้นรอฟังแล้วทีนี้สัญญาณ
สัญญาณผมต้อง
ผมก็เลยบอกทีมงานว่าทีมงาน
ขออภัย
ช่วยบอกพี่ไมตรีให้แกพูดว่า เราได้หรือไม่ได้พอ
ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้าง
น้องขวัญสุดาพวงกิจจานะครับของเทควันโดเราได้1ทองแดง นะครับ น้องขวัญ เสียดายรอบ8คนสุดท้ายนะครับตอนที่ตัดเข้าไป เราไปเจอตุรกีซึ่งเขาก็เป็นมือหนึ่งของโลกนะครับแต่ว่าไอ้มือหนึ่งของโลกไม่เท่าไหร่เราเคยชนะมานะครับเมื่อชิงแชมป์โลกที่ตุรกี
ครับ
เมื่อต้นปี63นะครับแต่ว่าครั้งนี้เขาเตรียมตัวมาดีเขาสูงกว่าเราเยอะมากนะครับเขาใช้เท้ายัน2ยกแรกเราสูสีครับตามอยู่แต้มเดียวแต่พอยก3เราพลาดจังหวะหนึ่งเสียไป3แต้ม
นั่นคือรอบตัดเชือก
นะครับ นะครับพอรอบชิงทองแดงเราก็ชนะหมดเลย นะครับชนะ มองโกเลียซึ่งเป็นเต็งที่จะได้ด้วยซ้ำไป
เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เหรียญทองหรอกแต่มันเป็นเหรียญทองแดงแต่ว่าเราลุ้นกันอยู่เพราะทุกคนก็บอกว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังจะชิงแล้วนะ
ครับครับ
เป็นไงลุ้นไหมครับเป็นไงเราเหนือกว่าไหม
เราเล่นดีเราเล่นดีกว่า เราถามว่าเหนือกว่าไหมเคยแพ้ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมา
อ๋อเป็นคู่กัดเก่า
เด็กๆมันก็เกรงเหมือนกันแต่ถามว่าวันนั้นทำได้ดี
ทำได้ดี
ทำได้ดีครับ
กีฬาในประเทศไทยจะจัดเมื่อไหร่
จริงๆนะครับ ปลายปีนี้นะครับช่วง28ถึง21นะครับเดือนธันวาคมนะครับ
อ๋อ
เรามีแผนในการจัดมหกรรมกีฬาคนพิการชิงแชมป์ประเทศไทย นะครับที่เพชรบูรณ์นะครับเราเอา15ชนิดกีฬา นะครับไปจัดที่เพชรบูรณ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเราดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดว่าสามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้ไหม
อ๋อ จะเล่นได้ไหม
นะครับเพราะว่า จะเป็นการรวมคนพิการทั่วประเทศไทยนะครับประมาณเกือบ 2,000 คน
มากันหมดละประวัติพวกเจ๊บงเจ๊แววเนี่ยต้องมาสู้กันตรงนี้
นะครับ ครับ บางทีอาจจะต้องตั้งประวัติไปเป็นแมวมองน้องๆนะครับ
นะ ไม่ให้เล่นแล้วไม่ให้เล่นแล้วนะไม่ให้เล่นแล้ว
ระดับประเทศก็คง
ใช่ไหมเพราะถ้าคุณลงคุณก็เข้าป้ายอยู่แล้ว
ต้อง นะครับ
นะครับอันนี้คือพี่ไม่
อาจจะเอาไปโชว์ตัวเพื่อเป็นแรงกระตุ้น
เพื่อเป็น แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจให้กับน้องๆครับ
นะเพื่อหาดาวรุ่งคนใหม่ขึ้นมานะครับในระยะที่เราเตรียม
ใช่ใช่ครับครับครับ ครับ ครับ
สุดท้ายเลยเราจะให้กำลังใจคนพิการ
ครับ
นักกีฬาคนพิการ คนปกติ3ส่วนครับพี่ไมตรี
ครับตอนแรกนะครับเราตั้งเป้าหมายในการเล่นกีฬานะครับในการไปแข่งขันพาราลิมปิก3อย่าง นะครับอย่างแรกก็คือทำอย่างไรให้ได้ไป นะครับซึ่งเราเดิมเรามีนักกีฬาได้ไปพาราลิมปิกแค่33คนแต่ของสมาคมปีนี้ไป51คน
โอ
ก็ถือ้ว่าประสบความสำเร็จนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือไปแล้วทำยังไงให้ได้เหรียญ นะครับ เราได้4เหรียญทอง3เหรียญเงิน8เหรียญทองแดงนะครับในส่วนของสมาคมพอขั้นตอนที่3ก็คือการเอาฮีโร่ที่ได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันพาราลิมปิกนะครับหรือคนไม่ได้เหรียญมาทำกิจกรรมคืนสู่สังคม นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปเราจะมีกิจกรรมต่างๆที่เอา นักกีฬานะครับไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการทั่วไปนะครับหรือว่าคนพิการที่สนใจอยากเป็นนักกีฬา
ไอ้นี่
ผมก็อยากให้กำลังใจในเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของการแข่งขันความมุ่งมั่นที่จะไปสู่จุดนั้น นะครับให้เข็นรถวีลแชร์ออกจากบ้านออกมาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่จะขึ้นรถเมล์จะขึ้นรถไฟฟ้าให้ออกมาจากบ้าน นะครับมา ทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการอยู่ร่วมในสังคมนะครับอยากให้คนไทยได้เห็นพวกเรานะครับในการต่อสู้แล้วเป็นแรงผลักดันนะครับแล้วก็จับมือเพื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
บรรยากาศที่เราพูดคุยกับเลขาสมาคมกีฬาคนพิการนะครับก็นั่งคุยกันที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่2นะครับไปดูทางด้านกลุ่มเยาวชนครับได้เปิดโครงการขึ้นมาโดยนักเตะดังด้วยนะครับพิสารดอกไม้แก้วนะครับเป็นผู้รักษาประตูของนครราชสีมามาสด้า FC นะครับซึ่งมีโครงการสำหรับเยาวชนที่จะไปสู่นักฟุตบอลอาชีพนะครับจับมือกับสโมสรกาญจนพัฒน์ FC ด้วยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน